สวัสดีทุกคนด้วยครับ ผม ohmza นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นด่าน Christmas Trial แบบปาร์ตี้ในเกม The Mimic กันนะครับ สร้างเลยนะครับ Christmas Trial ครับ Start Party เลยนะครับ เกมเริ่มแล้วครับ รอบนี้มาหลายคนเลย ลองดูกันว่าจะมีความท้าทายยากสักแค่ไหนกัน ครับ ขอบคุณนะครับ เริ่มเกมกันก่อน ตอนแรกทำการล่อปีศาจมาครับ สเต็ปเดิมเลยผมจะมาลองใช้ดู มาแล้ว เอา น่าจะไปแล้วล่ะครับคนนั้น ออกขวา โอ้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  ไปเลยครับจังหวะนี้ รับภารกิจจากเอลครับ วิ่งยาวๆ ก่อนรับภารกิจให้อยู่ข้างหลังเอลนะครับ กันปีศาจเดินมา ได้
Please help us, Krampus has gone mad.
ภารกิจแรกคือซ่อมรถซานต้าครับผมเหมือนเดิม ค่อยๆเดิน ปึ๊บ ไม่มีนะ โอเค เฮ้ย ยังไงอะทางไหน เกือบ ไม่กล้าเดินเลยครับ ออกขวา Repair Control ได้ครับ โอเคครับ ชั้น2โอเคชั้น2หน้าที่ของผมจะต้องไปทำภารกิจนี้ให้สำเร็จครับ แล้วก็ไปรับภารกิจที่2กันต่อ นี่ผมจะใช้วิธีจากคุณผู้ชมนะครับ เขาบอกให้มาหลบตรงใต้โต๊ะนี้ได้ ซึ่งผมลองแล้วก็ถือว่าโอเคเลยครับวิธีนี้ รอให้ปีศาจมาครับ แต่ถ้าคุณผู้ชมต้องการ speedrun ก็อาจจะต้องออกไปล่อก็ได้นะครับ แอบได้ครับ แต่ต้องเข้าไปมุมๆหน่อยนะครับ โอ้โห โอ้โห เกือบ ดีมาติดกำแพง เกือบไปครับ โอ้ไม่กล้าไปเลยเอาไงดี เดินมาแบบเงียบๆ ปึ๊บ มาครับมา ต้องเข้าจังหวะไปเป็นนะครับ ติดขาดโต๊ะนี่จบเลย ไปต่อครับ เอ้ย ไปแล้วหนึ่ง ผมขอเล่นแบบเซฟนะครับไปมุมเดิมก่อน ได้ยินอยู่นะ วาร์ปมาแล้วเตรียมรับมือ เอ๊ะหรือว่าวาร์ปชั้น2หรือเปล่า ชั้นแรกนะดูจากจุดศูนย์กลางของควัน ลงล่างอีก3 วิเฮ้ย บรรยากาศเงียบมากเลยครับตอนนี้ กำลังจะบอกว่าเอาไงดี โอเคเห็นแล้วไปหลบใต้เปียโนแทน ฟึบ ปึ้ง เอ้ยมาทางซ้าย ติด ออกซ้าย เอาให้ชัวร์นะ ฟึบ ประกอบเรียบร้อย รับภารกิจต่อจากเอลครับอ๋อมีคนรับภารกิจให้แล้วดีมาก เล่นกันหลายคนก็ดีนะครับประสานงานได้ดี มา มาดิ ไปเลย ไปทางไหนต่อ เริ่มเก็บจากโต๊ะกินข้าวก่อน โอ้โหเกือบครับ ได้ครับโอเคเดี๋ยวบอกนะ ปึ้ง ปึ้ง ต้องทำการล่อไปใต้ดินก่อน ลบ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  เฮ้ย แง้ม ลงแล้วลงแล้ว ด่วนด่วนด่วน ช่วยกันช่วยกัน ดีมากดีมาก จังหวะไม่ดีเลยเอาไงอะ อย่ามาทางซ้ายนะ ปึ๊บ เก็บด้านนอก ชาร์จ stamina ลูกบอล ค่อยๆเดิน ไปหลบตรงเปียโนเลยก็ได้ โอเค ข้างนอกเก็บแล้ว ตรงรถเก็บแล้ว หมดแล้วครับไปขวา วิ่งไปเลยกลัวอะไร ข้างหน้าก่อน มันเห็นแล้วนะ ลงแล้วลงแล้ว ออกขวา เราใช้ความเรียบร้อยนะครับจริงด้วย ลืมได้ไง ลืมเก็บครับ อ๋อมีคนรับ quest ให้ไง หลบ ทางขวาโอเคครับ ผมค่อยลงมาเก็บชิ้นสุดท้ายนะครับขึ้นไปช่วยเพื่อนก่อน7ชิ้นแล้ว น่าจะรอบนอกนี่แหละ8 9ไงดี ปุ๊บตรงไปก่อน ปึ๊บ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  เหลือ3ชิ้นครับ หลังครัวเก็บแล้ว เหลือช้าง ขอไปเก็บชั้นล่างก่อนนะช้าง ฝากด้วยนะข้างบน ขอขึ้นไปดูเพื่อนก่อนนะครับ มา รอให้แล้ว ใต้ดิน ขึ้นไปช่วยก่อน ช้างเก็บแล้ว โอ้ทำไงอะ ไม่ นี่ไง ครบ ภารกิจหยิบกุญแจ ค่อยๆเดิน อย่ากลัวตามมา มีเพื่อนรับ quest ให้หรือเปล่านะ รู้สึกเงียบแปลกๆ โอเค น่าจะรอปีศาจมาโอ้ยขอทางหน่อย ขอทางหน่อยนี่ไงเก็บได้เลยกุญแจ ได้มาแล้ว เอ้ย ไปข้างนอกได้เลย ข้างนอก ไปข้างนอกเลย ไปจีจี มา วิ่งยาวเลย ไม่ใช่ว้ามาตรงนี้นี่ฮาเลยเนี่ย จีจี เรียบร้อยครับ ทุกคนช่วยกันด้วยนะครับเนี่ย สนุกไปอีกแบบนึงนะครับ แบบทีม ได้พูดคุยได้สื่อสารกันแล้วก็แบ่งหน้าที่กันนะครับ แบบปาร์ตี้นี่โอเคเลยนะ อีกรูปแบบหนึ่งเลยความท้าทายก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ โอเคครับงั้นกลับไปที่ล็อบบี้เลยนะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับด่าน Christmas Trial ระดับ Nightmare แบบทีมด้วยนะครับไปรอดูกันต่อในด่านต่อๆไปนะครับขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ครับเจอกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีครับ